ก็สวัสดีผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านครับ ผมหวังว่าแม้ว่าสถานการณ์โรคระบาดนะครับจะทำให้ผม onsite แต่เรื่องความรู้นะครับสิ่งที่เราอยากจะถ่ายทอดยังคงครบจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับในหัวข้อที่ผมจะมาบรรยายเราจะอยู่กันยาวตั้งแต่ 9 นาฬิกาตรงไปจนถึง 17 นาฬิกาตรงนะครับซึ่งหัวข้อในวันนี้นะครับช่วงเช้าจะพูดถึงเรื่องของการใช้ในส่วนของ Microsoft Whiteboard ว่าเราจะสามารถนำมีกระดานดิจิตอลนะครับการเขียนกระดานดิจิตอลได้อย่างไรบ้าง หลังจากนั้นเราจะมาใช้ในส่วนของ Microsoft Form ครับ Microsoft Form นี้ถ้าท่านใดเคยคุ้นชินในส่วนของ Google Form จะใช้สำหรับแบบลงทะเบียนแบบสอบถามต่างๆ วันนี้เราก็จะมาใช้ส่วนนี้กันนะครับ ซึ่งนอกจากการทำแบบสอบถามแบบลงทะเบียนแล้วสำหรับท่านอาจารย์ในคณะนะครับ ก็สามารถนำส่วนของ Microsoft Form ไปใช้สำหรับการทำแบบทดสอบได้อีกด้วย ส่วนถัดมาครับ เราจะไปรู้จักการเก็บไฟล์บนดิจิตอลกัน ปัจจุบันนี้ลืมไปเลยครับว่า Flash Drive Floppy Disk เป็นอย่างไร เพราะเราสามารถเก็บไฟล์ทุกอย่างไว้บนโลกออนไลน์ ซึ่งบริการที่เราจะมาใช้วันนี้นะครับ นั่นก็คือ OneDrive ผมเกริ่นก่อนว่าตัว OneDrive เนี่ยเปิดพื้นที่ให้บุคลากรนะครับ ในราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้ใช้กันเริ่มต้นที่ท่านละ1เทราไบต์ เพียงแค่ใช้อีเมลขององค์กรนะครับ ท่านสามารถมีพื้นที่เก็บไฟล์ออนไลน์ได้ถึงท่านละ1เทราไบต์ต่อไปนี้จัดเก็บไฟล์งานจัดเก็บไฟล์เอกสารไฟล์กิจกรรมต่างๆ ก็สามารถใช้ได้อย่างเต็มที่แน่นอนนะครับ หลังจากนั้นก่อนพักเที่ยงครับ เราจะไปรู้จักการใช้งาน Microsoft Teams ซึ่งผมมั่นใจว่าหลายๆท่านส่วนใหญ่เคยใช้งานในส่วนของ Microsoft Teams กันมาบ้างแล้ว แต่วันนี้นะครับผมจะขออนุญาตพาทุกท่าน recap ตั้งแต่การออกตารางนัดหมาย การจัดการประชุมต่างๆ วันนี้ท่านจะได้ใช้ Microsoft Teams อย่างคล่องและง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นช่วงบ่ายครับ หลังจากเราพักเที่ยงกลับมาเราจะมาเจอกับหัวข้อนะครับ ในเรื่องของการจัดการห้องเรียนเสมือน แน่นอนครับว่า Microsoft Teams ไม่ใช่แค่แอปสำหรับการจัดประชุม ไม่ใช่แอปแค่การเรียนออนไลน์ แบบประสานเวลาเท่านั้น แต่ยังสามารถสร้างห้องเรียนเสมือน สั่งการบ้านตรวจการบ้านได้นะครับ หลังจากนั้นวันนี้นะครับเราจะปิดท้ายด้วยแอปพลิเคชันจัดสอบ เรามีโปรแกรมสำหรับเรียนออนไลน์ มีโปรแกรมสำหรับจัดการห้องเรียนออนไลน์ สั่งการบ้านตรวจการบ้านแล้ว ปลายทางที่สุดนะครับ ปลายทางสุดท้ายของการวัดผลและประเมินผล นั่นก็คือเรื่องของแบบทดสอบ ซึ่งวันนี้นะครับ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์สามารถใช้งานในส่วนของโปรแกรมจัดสอบจากสัญชาติสวีเดน เพิ่งเสิร์ฟสดๆร้อนๆนะครับ ระบบเพิ่งติดตั้งเสร็จเมื่อคืนนี้ เช้าวันนี้ทุกท่านสามารถใช้โปรแกรมนี้จัดสอบได้ทันที ผมขอเกริ่นก่อนนะครับ เดี๋ยวหลายๆท่านอาจจะบอกโอ้โหคุณเล็กหัวข้อนี้อยู่สักช่วงเย็นช่วงสุดท้ายเลย จะทำอย่างไรนะครับ ต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงต้องใช้โปรแกรมนี้ เพื่อให้ทุกท่าน อยู่กับผมยาวๆนะครับ ยิงยาวไปด้วยกัน หัวข้อสุดท้ายนะครับ พูดถึงเรื่องการจัดสอบ ซึ่งการจัดสอบด้วยโปรแกรม Dakka แตกต่างจากการจัดสอบด้วยโปรแกรมอื่น เพราะว่า สามารถล็อกเครื่องนักศึกษาได้ครับ ต่อไปนี้ครับ การสอบบนโลกออนไลน์ หลาย ๆ ท่านกังวลว่าจะมั่นใจได้อย่างไรครับว่าจะจัดสอบได้อย่างปลอดภัย จะทำอย่างไรให้การสอบครั้งนั้นมีความยุติธรรม และก็มีการตรวจสอบย้อนหลังได้ วันนี้นะครับ โปรแกรม Dakka จะเข้ามาช่วยในด้านนั้น เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Dakka นี้ ให้อาจารย์สามารถออกข้อสอบได้มากถึง 15 รูปแบบ จากปกติท่านอาจารย์ใช้ Google Form หรือ Microsoft Form ออกแบบทดสอบทำได้แค่ 3 ประเภทเท่านั้นครับ จะเป็น Single Choice เป็น Multiple Choice เป็นอัตนัยเพิ่มอีก 1 ข้อ แต่ต่อไปนี้ ท่านอาจารย์สามารถทำ True False เอาภาพ 1 ภาพมาตั้งเป็นตัวนะครับ ข้อสอบก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับเอกสารประกอบการสอนนะครับ จะขออนุญาตส่งให้ในช่วงท้ายคาบนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะมีหลากหลายโปรแกรมนะครับไปพร้อมๆกันสำหรับวันนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมขออนุญาตเริ่มการบรรยายเลยนะครับผม ตอนนี้ทุกท่านน่าจะเห็นหน้าจอของผมเรียบร้อยนะครับ หน้าต่างโปรแกรมนี้ท่านไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมไม่เหมือนกับคอมพิวเตอร์ที่ท่านใช้อยู่ ตัวนี้นะครับก็คือ Windows 11 ที่จะมีการปล่อยให้ทุกท่านใช้งานตัวเต็มได้ภายในสิ้นปีนี้นะครับ นี่เป็นตัวเบต้าโอเคนะครับสำหรับโปรแกรมแรกที่จะพาทุกท่านไปใช้งานวันนี้นะครับ นั่นก็คือโปรแกรม Whiteboard ต้องบอกก่อนว่าปกติเวลาเราเรียนออนไลน์ ท่านอาจารย์สามารถใช้หลากหลายโปรแกรม ได้ถูกต้องไหมครับ ท่านอาจารย์จะใช้ Kahoot เข้ามาผสม ท่านอาจารย์จะใช้ใน Quizlet เข้ามาสร้างบรรยากาศสนุกสนานในการบรรยายหรือว่าในการเรียนออนไลน์แล้ววันนี้นะครับ โปรแกรมเบื้องต้น ผมใช้เวลาเล็กๆ น้อยๆ เท่านั้นไม่ถึง 5 นาทีด้วยซ้ำโปรแกรมนี้ชื่อว่าโปรแกรม Whiteboard ซึ่งต้องบอกก่อนครับว่าข้อจำกัดของ Whiteboard มี ในลักษณะนี้ครับ ซึ่งผมไม่สามารถ demo ได้เต็มประสิทธิภาพคือ ปกติตัว Whiteboard ถูกฝังอยู่ในโปรแกรม Microsoft Teams อยู่แล้ว ท่านสามารถที่จะเปิดใช้งานได้จากเมนูแชร์ทันที ท่านสามารถเปิดใช้งานได้จากเมนูแชร์ทันทีนะครับ แต่เนื่องจากตัวโปรแกรมของผมไม่ได้ใช้ Account ของทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ทำให้ผมไม่สามารถที่จะโชว์หน้าจอเหล่านั้นได้ มีข้อจำกัดแค่อย่างเดียวครับ เป็นข้อจำกัดที่สำคัญของแอป Whiteboard แอปแรกที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้คือ ถ้าเป็นคนภายนอกมหาวิทยาลัยทำการเรียนการสอนกับคนภายในมหาวิทยาลัย จะไม่สามารถแชร์หน้าจอ Whiteboard ได้ นี่คือข้อเสียข้อที่ 1 ผมเริ่มต้นด้วยการพูดข้อเสียเลยนะ ผมไม่พูดเรื่องข้อดี ข้อดีเป็นสิ่งเดียวที่ทุกคนจะเห็นเป็นประจักษ์ แต่ผมพูดถึงข้อจำกัดให้ท่านเห็นก่อนว่า ท่านจะเลือกใช้หรือไม่เลือกใช้เครื่องมือนี้ ข้อจำกัดข้อที่ 2 นะครับ ทุกๆการเขียนลงบนไวท์บอร์ดที่เป็นการเขียนผ่าน Microsoft Teams ตัวระบบบันทึกวิดีโอหรือ record การประชุม จะไม่ได้บันทึกการประชุมหรือการเขียนลงไปไว้ ข้อเสียอย่างที่ 2 นะครับ ท่านเขียนอะไรลงไป และท่านต้องการกลับมาย้อนดูผ่านคลิปวิดีโอย้อนหลังการประชุม ท่านจะไม่สามารถดูได้ แต่ไม่ต้องเป็นกังวลครับ ในเมื่อมีข้อเสีย ในเมื่อมีข้อจำกัด เรามีทางแก้เสมอ ทางแก้นั้นก็คือ ให้ท่านดาวน์โหลดตัวไวท์บอร์ดติดตั้งลงมายังบนเครื่องเลยครับ และท่านก็สามารถเรียกใช้งานได้ทันที และก่อนที่ผมจะเริ่มใช้งานนะครับ ผมขออนุญาตอธิบายแบบนี้ครับว่าในวันนี้นะครับเรามีหัวข้อค่อนข้างเยอะ ถ้าท่านใดนะครับไม่ทันในช่วงไหน มีคำถามใดสามารถพิมพ์แชทเข้ามา สื่อสารกับวิทยากรได้ตลอด หรือทำขั้นตอนไหนไม่ทันแล้ววิทยากรเลยไปไกลแล้ว ไม่ต้องเป็นกังวลครับ ผมตรวจสอบเรียบร้อยนะครับ ผมตรวจสอบเรียบร้อย พบว่าห้องประชุมนี้มีการบันทึก record วิดีโอไว้เรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถกลับมาติดตามผมนะครับ จะฟังผมย้อนหลัง จะฟังผมเดินหน้า คุณเล็กอธิบายช้าจะเร่งความเร็ว 10 เท่า แบบนี้จัดเต็มได้อย่างแน่นอนสำหรับ speed วันนี้ผมขออนุญาตไปแบบกลางๆ ไม่เร็วมากแล้วก็ไม่ช้าเกินไปนะครับ เพื่อรักษาบรรยากาศตลอด 7-8 ชั่วโมงที่เราอยู่ด้วยกัน โอเคสำหรับทางออกนะครับ ทุกท่านสามารถเปิด Microsoft Store ถ้าท่านใดใช้เครื่องส่วนตัวนะครับ ท่านสามารถเปิดในส่วนของ Microsoft Store แล้วดาวน์โหลดโปรแกรมที่ชื่อ Whiteboard นะครับ ท่านสามารถติดตั้งและใช้งานโปรแกรมนี้ได้ ถ้าท่านใดบอกว่าตอนนี้ใช้เครื่อง Office ใช้เครื่ององค์กรอยู่ ท่านต้องเช็คที่เครื่อง Office หรือเครื่ององค์กรของท่านครับว่าอนุญาตให้ติดตั้งแอปภายนอกหรือไม่ ถ้าไม่อนุญาตไม่เป็นไร เพราะตัว Whiteboard สามารถใช้งานผ่าน Microsoft Teams ได้ทันที แต่ถ้าท่านใดบอกว่าปัจจุบันที่กำลังอบรมกับวิทยากร ใช้อุปกรณ์ส่วนตัวพอดีนะครับ ใช้คอมพิวเตอร์ส่วนตัว ใช้โน้ตบุ๊กส่วนตัวที่สามารถที่จะติดตั้งแอปเหล่านี้ได้ ท่านกดติดตั้งเลยครับ ท่านกดติดตั้งเลยครับ นี่คือแอป Whiteboard ที่จะเข้ามาช่วยท่านในเรื่องของการเรียนการสอน หรือการนัดหมายการประชุม การออกไอเดียต่างๆ ได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โอเค ในตัวนี้นะครับแอปนี้ผมติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว ผมกดเปิดปุ๊บ ตัวแอปนะครับ Microsoft Whiteboard ก็จะเปิดขึ้นมาผมก็จะเห็นว่าผมได้มีการโน้ตหรือมี meeting อะไรไปนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเครื่องผมเป็นคอมพิวเตอร์แบบทั่วไป ผมใช้เมาส์เขียนนะครับ ผมใช้เมาส์เขียน อันนี้เป็นเลคเชอร์นะครับ สอนเรื่องของอินเทอร์เน็ต ลายมือผมใช้เมาส์เขียนอาจจะพังๆนิดนึงนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวล แต่ถ้าท่านใดใช้ในส่วนของอุปกรณ์พิเศษ ไม่ว่าจะเป็นตัว Surface นะครับ ตัว Surface หรือ iPad ที่สามารถเขียนหน้าจอได้ ท่านสามารถแชร์หน้าจอแล้วก็เขียนสอนได้ทันทีแบบนี้นะครับ ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โอเค เราไปกด Create New Whiteboard กันครับ ปึ๊บ หน้าจอโล่งๆนะครับ หน้าจอโล่งๆแต่ผมขออนุญาตนะครับ อันนี้มีเสียงแทรกเข้ามาเล็กน้อย ขออนุญาตนะครับ โอเค สำหรับหน้านี้ครับ นี่คือหน้าต่างของการทำงานบนไวท์บอร์ด แน่นอนครับ เป็นหน้าต่างโล่งๆแบบนี้ ไม่มีแอป ไม่มีฟีเจอร์ ไม่มีเมนูใดๆนะครับ ผมขออนุญาตอ่านแชทไปด้วยนะครับ Microsoft Store อยู่ตรงไหนคะ Microsoft Store นะครับ ถ้าท่านใช้เครื่องที่ติดตั้งบน Windows 10 นะครับ ท่านสามารถกดปุ่มตัว Windows ปุ่ม Windows ของท่านจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ปุ่ม Windows ของท่านจะแตกต่างจากผม ปุ่ม Windows ผมอยู่ตรงกลาง แต่ปุ่มนี้ของท่านจะอยู่ด้านซ้ายมือ ให้ท่านสามารถพิมพ์คำว่า Store ลงไปได้เลยนะครับ พิมพ์คำว่า Store ลงไปได้เลย แล้วจะเห็นตัว Microsoft Store ปรากฏขึ้นมานะครับ ท่านจะเห็นตัวโปรแกรมนี้ขึ้นมา หรือท่านพิมพ์คำว่า Microsoft Whiteboard ลงไปใน Google แล้วท่านจะเห็นนะครับคำว่ารับ Microsoft Whiteboard อยู่ตรงนี้ ผมขออนุญาตส่งลิงก์ไปหาทุกท่าน ถ้าท่านใดบอกว่าหาในส่วนของโปรแกรม Whiteboard ไม่เจอ หา Microsoft Store ไม่เจอ ไม่ต้องเป็นกังวลครับ ท่านสามารถกดคลิกรับ Microsoft Whiteboard ตรง Microsoft Store ได้ ท่านก็สามารถกดติดตั้งได้จากตรงนี้นะครับ โอเคสำหรับหน้าต่างหน้านี้ครับ คือหน้าต่างที่ท่านสามารถใช้ขีดใช้เขียนต่างๆได้ อย่างเช่นผมใช้เมาส์เขียนนะครับคำว่าสวัสดี อันนี้ลำบากนิดนึงนะครับผมใช้เมาส์แต่ถ้าท่านใดมีอุปกรณ์ที่เขียนหน้าจอได้มีปากกาแยกนะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างดีนอกจากการใช้สีปกติแล้วนะครับการไฮไลท์ต่างๆการใช้ตัวสัญลักษณ์ต่างๆก็สามารถทำได้ถ้าท่านใดบอกว่าต้องการวาดนะครับต้องการวาดในส่วนของวงกลมสี่เหลี่ยมต่างๆแล้วไม่ได้ดั่งใจ ไม่ได้ดั่งใจคือไม่เป็นวงกลมเลยไม่เป็นสี่เหลี่ยมเลยไม่เป็นสามเหลี่ยมเลยใช้สอนแล้วหงุดหงิดนะครับขัดกับความเป็น perfectionist ตัวเองท่านสามารถเปิดเมนูนะครับเลือกคำว่า ink to shape เปิดคำว่า ink to shape ขึ้นมานะครับจากการวาดวงกลมแบบไม่สวยของผมแบบนี้พอผมวาดวงกลมอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ ท่านเห็นไหมครับตัวระบบจะทำการปรับมุม ปรับองศาของท่าน ให้เป็นสิ่งที่ควรจะเป็นมากยิ่งขึ้นแบบนี้ เห็นไหมผมสามเหลี่ยมเมื่อกี้ผมทำไม่สวยก็สวยนะครับวงกลมอีกวงรีปุ๊บ ไม่เป็นให้ผมแล้ววงรี แบบนี้นะครับตัวระบบก็จะพยายามคาดเดานะครับนอกจากนั้นก็มีเครื่องมือนะครับเป็นไม้บรรทัด ท่านอาจารย์สามารถนำไม้บรรทัดมาวางไว้บนหน้าคอมพิวเตอร์ท่านและก็ลากได้เลยครับ ท่านต้องการเอาออกใช่ไหมครับ ท่านต้อง เดี๋ยวขออนุญาตนะครับแชร์หน้าจอผมหลุดปุ๊บ โอเคนะครับ แบบนี้ท่านก็สามารถนำเมาส์นะครับมาลากวางมาติดตั้งได้ไม้บรรทัดท่านสามารถกลับองศาได้นะครับ หมุนให้เส้นตรงนะครับอันนี้ผมใช้ scroll เมาส์เอาท่านเห็นไหมครับว่านอกจากเครื่องมือการขีดการเขียนทั่วไปที่ไม่แตกต่างจากแอปพลิเคชันอื่นท่านยังสามารถนำไม้บรรทัดมาลากนะครับแล้วก็ขีดไฮไลท์เรื่องราวต่างๆได้แบบนี้นั่นเองเท่านั้นยังไม่พอครับ ถ้าท่านต้องการสร้างบรรยากาศห้องเรียนให้นักเรียนให้นักศึกษาทุกคนเข้ามาเขียน แน่นอนว่าการเขียนคนเดียวนะครับท่านไม่จำเป็นต้องใช้ไวท์บอร์ดเลยท่านจะใช้ตัว pointer ท่านจะใช้ตัวสไลด์อะไรต่างๆก็ได้แต่ถ้าท่านต้องการแชร์ให้นักศึกษามาเขียนตัวนี้ยิ่งตอบโจทย์ครับเพราะท่านสามารถคลิกขวาตรงนี้นะครับและ invite someone ที่จะเข้ามาช่วยท่านเขียนหรือเข้ามาแก้ไขไวท์บอร์ดตรงนี้ได้เป็นการเรียนแบบ collaboration ท่านเขียนนักศึกษาเขียนท่านเขียนนักศึกษาระดมแสดงความคิดเห็นแบบนี้นะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันปุ๊บ นะครับ อย่างตอนนี้ผมขออนุญาตแอดหัวหน้าของผมนะครับ คุณธนชาติ ทุกท่านน่าจะคุ้นชินชื่อนี้เป็นอย่างดีนะครับ ท่านให้เกียรติมาบรรยายบ่อยหลากหลายที่นะครับ ผมก็สามารถที่จะแชร์หาเขา แล้วก็สามารถที่จะทำงานร่วมกันแบบนี้ได้นั่นเอง นี่ก็คือประโยชน์นะครับของตัว Microsoft Whiteboard สำหรับการเรียนการสอน ท่านเห็นไหมครับว่าหัวข้อแรกจบนิดเดียวนะครับ มีเท่านี้จริงๆครับท่านอาจารย์ มีเท่านี้จริงๆก็คือท่านอาจารย์สามารถใช้เครื่องมือต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวปากกาตัวดินสอนะครับ ตัวสีต่างๆนะครับ ท่านสามารถติ๊กเลือก หรือท่านจะเปลี่ยนสีเองท่านก็สามารถทำได้แบบนี้นะครับ ผมแนะนำครับว่า Microsoft Whiteboard เหมาะสำหรับท่านอาจารย์ที่มีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์สำหรับการเรียนการสอนที่เป็นในลักษณะของจอทัชสกรีนและมีปากกาแถมมา เพราะถ้าท่านไม่มีปากกาแถมมานะครับ ผมว่าการเขียนแบบนี้เป็นเรื่องที่ยากมาก เป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับ เป็นเรื่องที่เข้าขั้นแบบยากที่สุดเลยนะครับ ในการเข้ามาเขียน แต่ท่านไม่ต้องเป็นกังวลครับ เพราะว่าในอนาคต ผมเปิดให้ท่านดูนะ ในอนาคตตัว Microsoft Whiteboard จะสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ครับ Microsoft Whiteboard จะสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ครับ ท่านเห็นว่าปัจจุบันคุณเล็กทำได้จำกัดมากเลย คุณเล็กแนะนำโปรแกรมอะไรเนี่ย ทำได้แค่เขียนนะครับ ทำได้แค่วาดภาพ ปรับเปลี่ยนสีปากกาได้แอปอื่นก็ทำได้ ท่านอย่าเพิ่งตัดสินเขาครับ เพราะในอนาคตอันใกล้นี้ตัว Microsoft Whiteboard จะทำแบบนี้ได้ ผมขออนุญาตแชร์วิดีโอกลับหาทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัว Microsoft Whiteboard จะมีความสามารถมีฟีเจอร์ที่มากขึ้นกว่าปัจจุบัน ฟีเจอร์ที่ว่านี้นะครับ ตอบโจทย์เรื่องการเรียนการสอนและการทำงานในโลกออนไลน์ โอเค ผมขออนุญาตแชร์หน้าจอกลับไปหาทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในอนาคต Microsoft Whiteboard จะมีอัปเดตแบบนี้ครับ โอเคครับ ท่านเห็นไหมครับว่า Microsoft Whiteboard ในอนาคตทำอะไรได้บ้าง ทำได้มากกว่าปัจจุบันแน่นอนครับ ท่านสามารถที่จะแชร์ collaboration ทำงานร่วมกันนะครับ ทำงานร่วมกัน และท่านจะเห็นได้เลยว่าใครกำลังแก้เมนูไหน ฟังก์ชันไหนอยู่แบบนี้นะครับ ท่านจะออกแบบการประชุมหรือว่าระดมไอเดีย brainstorm กันต่างๆ ก็สามารถที่จะใช้ในตัว Microsoft Whiteboard ได้ ท่านสามารถ insert ภาพเข้ามาได้นะครับ insert ภาพเข้ามาได้เพื่อจะมาวิเคราะห์หรือมาประมวลผลกันว่าควรจะใช้ภาพใดเป็นภาพจากกิจกรรม เท่านั้นยังไม่พอ ท่านยังสามารถใช้ในส่วนของฟีเจอร์สติกเกอร์ สติกเกอร์รูปดาว สติกเกอร์รูปหัวใจมาแปะนะครับว่าสวยงามหรือเห็นด้วยอย่างไรนะครับ ท่านจะเห็นว่านอกจากการใช้สติกเกอร์ ท่านยังสามารถใช้ตัว shape ที่ระบบมีมาให้ สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม วงกลม คางหมูต่างๆ สามารถลากวางและใช้งานได้นะครับ หรือถ้าท่านบอกว่าไม่สะดวกเขียนท่านก็สามารถพิมพ์ลงไปได้ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ แน่นอนว่าการระดมไอเดียต่างๆ เราจะมีอุปกรณ์คู่ใจอีกอุปกรณ์หนึ่งนะครับ นั่นก็คือตัวโน้ตหรือตัว Post-it ตัวระบบนะครับ ในอนาคตที่จะมีการอัปเดตก็สามารถที่จะแปะ Post-it ลงไปในตัว Microsoft Whiteboard ได้ เท่านั้นยังไม่พอครับ เวลาท่านจัดทำกิจกรรมหรือท่านทำแผนต่างๆ จะมีในส่วนของ template ที่นิยมทำใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างเช่น template Pre template Production และ template Post Production ท่านก็สามารถนำ template ที่ท่านเคยออกแบบไว้นะครับ มาวางเป็น background พื้นหลัง และทุกคนก็สามารถระดมไอเดียในขั้นตอนต่างๆ แบบนี้ได้นั่นเอง และอย่างหน้านี้ที่ทุกท่านเห็นอยู่ครับ หมายความว่าท่านสามารถใช้ Microsoft Whiteboard ขณะที่มีการประชุมระดมไอเดียและแสดงความคิดความเห็นกันได้ทันที นะครับ ท่านกดแชร์ Microsoft Teams กดเริ่มใช้งาน Microsoft Whiteboard ท่านก็สามารถที่จะเริ่มใช้งานได้ทันที นอกจากนั้นนะครับ ถ้าหากห้องประชุมต่างๆ มีการติดตั้งจอโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่ไว้นะครับ สามารถที่จะเห็นตัวไวท์บอร์ดได้ครบทุกอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนออนไลน์ การประชุมนะครับ การระดมไอเดียต่างๆ ก็สามารถปรับประยุกต์ใช้ในส่วนนี้ได้ทันทีแบบนี้นั่นเอง โอ้โห เรียกได้ว่าคืออรรถประโยชน์นะครับ จะมีการอัปเดตเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ เพราะว่าคลิปวิดีโอนี้ Microsoft เพิ่งปล่อยเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับ ถ้ามีอัปเดตแล้วทางทีมงานจะประกาศให้ทราบอย่างแน่นอนครับ ฟีเจอร์ที่จะเข้ามาช่วยทุกท่านในการจัดการเรียนการสอนและการทำงานในสมัยใหม่นั่นเอง โอเคนะครับ นี่ก็คือหัวข้อที่ 1 เรื่อง Microsoft Whiteboard จบแล้วครับ วันนี้โอ้โห ไปไวมากนะครับ นั่นคือหัวข้อที่ 1